สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าจ้ามาตามกันต่อกับแนวทางหวยฮานอยจะฮานอยสูตรเม็ดเดียวจะมื้อนี้วันที่8เดือน10จะเดือนตุลาคม2567สำหรับมื้อนี้เป็นวันอังคารจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของ แอดจอยตามเคยจ้าเอาก่อนสิไปรับชมฮานอยวันที่8สูตรเม็ดเดียวก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่7กันก่อนจ้า น้อยเม็ดเดียวเด่นไปที่7วิ่งลูด สำหรับผลจ้าน้อยรอบเฉพาะกิจ185ล่าง62ผ่านไปรอบแรก รอบพิเศษจ้า418บนรอบพิเศษผ่านไปจ้า2ตัวล่างรอบพิเศษ72เอาละ72เข่าตรงๆจ้ามาตัวเน้นเต็มๆตรงๆเด่น7วิ่งรูด7มา สำหรับรอบปกติจ้า249ล่าง04ผ่านไปรอบ VIP ก็ผ่านไปเนาะผลคือ806ล่าง20โอ้โหสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้เข้า72ตรงๆรอบพิเศษเนาะจ้ะโอเคเนาะถือว่ามาอยู่เนาะจ้ะมาตัวเน้นเลย แอดจอยจับเลขเด่น7มาวิ่งมาลูดเนาะจะได้น้อยเดียวถ้าจับ0มาวิ่งมาลูดนี่ถือว่าปากเนาะจะทั้ง04 06 20เพราะว่าน้อยมัดรวมของแอดจอยมี0เนาะ เนี่ยน้อยมัดรวมมี0กับ7จ้ะแอดจอยเอา7มาลูดโอ้ถือว่าโชคดีอยู่เนาะเข้า ตรงๆรอบพิเศษจ้ะโอ้โหถ้าจับ0มาวิ่งมาลูดถ้าจับ0ได้ถือว่าปังเลยเนาะเม็ดเดียวของเฮาเมื่อวาน สำหรับผลตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะมื้อนี้ลุ้นกันต่อกับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่8จ้ะ สำหรับเลขเบิ้ลจ้ะมื้อนี้ก็คือ สายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบเลขเบิ้ลกับพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้ะเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ ตามเลขเบิ้ลถ้าตามเลขเบิ้ลเนาะจ้ะเบิ้ลบ่มาซักกะตัวเลยเนาะจ้ะตั้งแต่เฉพาะกิจยัน VIP เนาะจ้ะเบิ้ลไปเข้าหน่วยกาศาสตร์ก่อนเนาะ ถ้าจำบ่ผิดหน่วยกาศาสตร์นี่เอาไปกินก่อนเนาะจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลของเฮาโอ้โห สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้คำนวณติดเบิ้ลอยู่ที่33 22สำหรับสายเบิ้ลจะเฉพาะกิจ กับปกติชนเฉพาะกิจปกติ VIP ชนกันอยู่ที่33พิเศษกับ เฉพาะกิจชนกันอยู่ที่22สำหรับเลขเด่นของแอดจอยคือมื้อนี้ได้เด่นอยู่2ตัวเลขชนจ้ะชนกันอยู่ที่00กับ66สำหรับหน่วยมัดรวม บางเถื่อบางครั้งชนกันแล้วปังก็มีชนกันแล้ว บ่ปังก็มีจ้ะอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะ ชนกันนักชนกันคักช่วงนี้ แนวทางมักแต่ไปเลขเบิ้ลอย่างเดียวเลย ฮานอยมัดรวมแอดจอยมี 00 กับ 66 สำหรับมื้อนี้แอดจอยขอรูด0ละกันจ้ะสำหรับหน่วยเม็ดเดียว เด่น0วิ่งรูด0จะจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า จับคู่ 01 02 03 04 05 06 07 08คำนวณได้ติดเบิ้ล00 กับ22 กับ 33สำหรับเลขเด่นนี่คือชนกัน66กับ00แต่ว่าฮานอยเม็ดเดียวนี่ส่วนใหญ่แอดจอยสิบกันเบิ้ลให้เด้อแต่แอดจอยสิบ่ได้จับเลขเบิ้ลให้เพราะว่าเบิ้ลบางเทื่อบางครั้งก็ไปตัวอื่นบางเทื่อชนคำนวณได้เบิ้ลอีกตัวเขาก็ไปอีกตัวเพราะฉะนั้นฮานอยเม็ดเดียวแอดจอยสิบ่ค่อยจับเลขเบิ้ลให้จ้ะพอจับให้แค่8คู่เนาะต้องเลือกออกเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นจ้าวันนี้ขอเน้นไปที่02 03 04สำหรับตัวเน้นนี่คือตัวเดิมๆของมือว่านนี้เลยนะนี่06จ้ะ หัวชนกันตามนี้ โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันที่8แนวทางตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้ะแนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่รอลุ้นจ้ะมื้อนี้เลขเด่นมัดรวมนี่คือได้0โซน6โซนขอให้แอดจอยเลือกเอาศูนย์มาวิ่งมาลูดน้อยเม็ดเดียวกะขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะโซนกันคักขนาดนี้ก็ขอให้มาโดนเลขเด่นเลขไลน์ละกันเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยสวยสวยหล่อๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า